เล่าเรื่องเมืองใต้
สงขลาเมืองกีฬาเราเป็นนักกีฬาเรารักกีฬาถ้ามีโอกาสนั้นสงขลาขอเป็นเจ้าภาพซีเกมส์สักครั้งหนึ่งในเรื่องของเอกสารในเรื่องของความพร้อมเราเตรียมไว้หมดแล้วได้ไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลนะครับ จังหวัดสงขลาเรานั้นเรามีความพร้อมในเรื่องของสนามกีฬาโดยเฉพาะสนามกีฬาตินสุรานนท์นะครับซึ่งเป็นสนามฟุตบอลที่ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าเรามีสนามกีฬาจิรนครของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเรามีโรงยิมเนเซียมเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านกีฬาเนี่ยเรามีพร้อมในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับเราเป็นศูนย์กลางของภาคใต้นะครับเราเป็นศูนย์กลางคมนาคมศูนย์กลางเศรษฐกิจเรามีที่พักทั้งหาดใหญ่สงขลานี่ สามหมื่นห้าพัน กว่าห้องเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงความพร้อมแล้วเนี่ยจังหวัดสงขลาเรามีความพร้อมมากในทุกๆเรื่อง
พร้อมทั้งในด้านสนามแข่งขัน สิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงน้ำใจไมตรีของผู้คน ภาพของการออกกำลังกายในยามเย็น ตามพื้นที่เปิดโล่งต่างๆภายในตัวเมือง สะท้อนจิตวิญญาณแห่งความเป็นนักกีฬาออกมาได้อย่างเด่นชัด และช่วยยืนยันว่า สงขลาเมืองกีฬา ชื่อนี้ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย
ทั่วทุกภาคนี่เขาได้เป็นเจ้าภาพมาหมดแล้วนะครับแต่ภาคใต้ยังไม่มีก็รู้สึกว่าเอ๊ะทางเชียงใหม่ก็เป็นเจ้าภาพได้ทางโคราชก็เป็นเจ้าภาพได้แล้วทำไมสงขลาเราจะเป็นเจ้าภาพไม่ได้ในเมื่อเราก็มีความพร้อมนะครับบางทีเราพร้อมมากกว่าโคราชเราบางทีเราพร้อมมากกว่าเชียงใหม่ตรงนี้ก็แอบคิดอยู่นานแล้วนะครับว่าถ้ามีโอกาสนั้นสงขลาขอรับเป็นเจ้าภาพซีเกมส์สักครั้งหนึ่งนะครับ
ความสามัคคีของประชาคมชาวสงขลา ตลอดจนความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ล้วนเป็นฟันเฟืองสำคัญ ประกอบเป็นเครื่องจักรแห่งความหวัง พร้อมแสดงพลังปรารถนาว่าซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า สงขลาขอเป็นเจ้าภาพ ให้คนไทยภาคภูมิใจ
การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่หนึ่งก็จัดที่กรุงเทพสองพันห้าร้อยสิบนะตอนนั้นผมยังสิบขวบอ่ะก็คิดตั้งแต่นั้นเลยถ้าเราถ้าเราจะแข่งขันนานาชาติผมก็คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะดึงการแข่งขันซีเกมมาที่สงขลาสักครั้งหนึ่งทั้งการกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ยจะช่วยให้เศรษฐกิจไม่เฉพาะสงขลานะใกล้เคียงนี่ดีขึ้นคือคนมาสงขลาก็ไปปัตตานีได้ไปพัทลุงได้ไปตรังได้ นะครับไปนครได้ไปเช้าเย็นกลับได้ทำเลที่ตั้งของจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดนทางภาคใต้แล้วก็ก็ติดกับมาเลเซียสิงคโปร์ก็ไม่ได้ห่างกันมากเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการแข่งขันระดับนานาชาติโดยเฉพาะซีเกมจะดึงนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียจากสิงคโปร์เนี่ยให้มาในจังหวัดสงขลามากขึ้นและได้เยอะขึ้นจะทำให้เศรษฐกิจตรงนี้สถานประกอบการไม่ว่าโรงแรมร้านอาหารหรือธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้เศรษฐกิจตรงนี้ดีขึ้นนะครับทุกภาคส่วนเลย
ความมั่นใจของจังหวัดสงขลาและสมาคมกีฬาสงขลารวมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ยก็มีความมั่นใจว่าการร่วมเป็นเจ้าภาพ กีฬาซีเกมในอีกสองปีข้างหน้านั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจัดขึ้นได้อย่างแน่นอน นั้นแนวทางที่เราได้วางแผนกันในการที่จะเดินไปถึงจุดนี้ก็คือการร่วมเป็นเจ้าภาพ กับจังหวัด ชลบุรีและกรุงเทพมหานครซึ่งซึ่งเราคิดว่ากรุงเทพมหานครนั้นคงจะได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลเนื่องจากเป็นเมืองหลวงของประเทศนะครับให้จัดเป็นเจ้าภาพหลัก สิ่งสำคัญที่ผมอยากเรียนก็คือว่า ความพร้อมของจังหวัดสงขลานั้นนอกจากความพร้อมในเรื่องศักยภาพแล้วเรื่องของ การอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาทั้งหลายแล้วเนี่ยเรายังมีความพร้อมอีกหลากหลายประเภท ในเรื่องของการคมนาคมขนส่ง การสิ่งอำนวยความสะดวก การเดินทางสถานที่พักโรงแรม และที่สำคัญเรามีสถานที่ท่องเที่ยว ที่เชื่อมั่นว่าการแข่งขันกีฬานั้นจะพัฒนา เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวได้อย่างเป็นเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยได้ในในช่วงเกิดการแข่งขันซีเกมนะครับ
สงขลาเต็มไปด้วยร่องรอยอารยธรรมอันทรงคุณค่า อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันงดงาม และมิตรภาพของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนา ซึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในสังคมแบบพหุวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ณ ดินแดนปลายด้ามขวานทอง ซีเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ภาคใต้จะเกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ ขอเชิญประชาชนคนไทยติดตามอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาต่อจากนี้
ต้องทำเรื่องเสนอไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อแจ้งความประสงค์ว่าเราพร้อมที่จะขอรับเป็นเจ้าภาพหากประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของความพร้อมเราเตรียมไว้หมดแล้วได้ไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลนะครับเราก็ทำให้ดีที่สุดส่วนรัฐบาลจะมอบหมายให้เราหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลแต่ถ้ารัฐบาลมอบนั้นเราพร้อมผมยืนยันว่าพี่น้องชาวสงขลาให้ความร่วมมือกับเราแน่นอน
ครับ จังหวัดสงขลาร่วมกับสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลารวมทั้ง ชมรมสมาคมต่างๆในพื้นที่แล้วก็ส่วนราชการ ภาครัฐภาคเอกชนในหลายๆเครือข่ายนะครับ เราได้มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการที่จะรับอาสาเป็นเจ้าภาพ การ เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา ซีเกมในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ครั้งที่ สามสิบสาม และกีฬาอาเซียนพาราเกม ซึ่งจะเกิดขึ้นในประเทศไทยในในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สำหรับเรื่องนี้นั้นเนี่ย ใน จังหวัดสงขลาและสิ่งที่เราได้ร่วมกันบูรณาการหลายภาคส่วนนั้นเราได้มีการเตรียมความพร้อมมาอย่างยาวนานนะครับ ด้วยเหตุผลที่เรา เรียกได้ว่าเรามีความพร้อมกัน ตั้งแต่เป็นรูปเป็นร่างกันจริงๆก็คือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จังหวัดสงขลาได้รับการประกาศให้เป็นสงขลาเมืองกีฬาจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้เราก็ทำให้เรามีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะ ขับเคลื่อนงานด้านกีฬาให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมหลายเรื่อง และในหนึ่งในเรื่องนี้ก็คือเราได้มีการเตรียมการที่จะรับอาสาเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับ เมื่อมาถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรามีสิ่งที่สำคัญร่วมกันคือในการที่จะรับอาสาเป็นเจ้าภาพแต่เราได้มีการเตรียมการไว้เรื่องนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการที่จะเตรียมการนั่นคือการที่ เราได้มองถึงศักยภาพ ของเราซึ่งมีความพร้อมทั้งด้านกายภาพทั้งเรื่องของสนามกีฬาต่างๆที่เรามีความพร้อม ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลา ในหลากหลายกีฬาหลากหลายประเภทเรามีความพร้อม สำคัญที่สุดเรา เคยมีประสบการณ์ในการจัดการกีฬาแข่งขันกีฬาในระดับประเทศระดับนานาชาติ มาแล้วหลายหลายรายการที่ที่มีความสำคัญ นั้นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรามีความมั่นใจว่าการรับอาสาเป็นเจ้าภาพซีเกมนั้นเนี่ยเราสามารถทำได้ ที่เช่นตัวอย่างในห่วงที่ผ่านมานั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น เราเคยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬานานาชาตินะครับแล้วก็เราเคยเป็นเจ้าภาพแข่งขันกีฬาระดับชาตินั่นคือสงขลาเกมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และกิจกรรมที่จังหวัดสงขลาได้จัดอย่างต่อเนื่องทุกปีนั่นคือวอลเลย์บอลชายหาดซึ่งเป็นกีฬาระดับนานาชาติเราก็เคยจัดในหลากหลายกีฬานะครับ นั้นความมั่นใจของจังหวัดสงขลาและสมาคมกีฬาสงขลารวมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ยก็มีความมั่นใจว่าการร่วมเป็นเจ้าภาพ กีฬาซีเกมในอีกสองปีข้างหน้านั้นเนี่ยเราสามารถที่จะจัดขึ้นได้อย่างแน่นอน นั้นแนวทางที่เราได้วางแผนกันในการที่จะเดินไปถึงจุดนี้ก็คือการร่วมเป็นเจ้าภาพ กับจังหวัด ชลบุรีและกรุงเทพมหานครซึ่งซึ่งเราคิดว่ากรุงเทพมหานครนั้นคงจะได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลเนื่องจากเป็นเมืองหลวงของประเทศนะครับให้จัดเป็นเจ้าภาพหลักแล้วเรานั้นก็มีส่วนหนึ่งที่มีความพร้อมและได้มีการร่วมกับทางกรุงเทพมหานครและจังหวัดชลบุรี ในกลุ่มจังหวัดที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพ ที่จะจัดซีเกมและอาเซียนพาราเกมนะครับ สิ่งสำคัญที่ผมอยากเรียนก็คือว่า ความพร้อมของจังหวัดสงขลานั้นนอกจากความพร้อมในเรื่องศักยภาพแล้วเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาทั้งหลายแล้วเนี่ยเรายังมีความพร้อมอีกหลากหลายประเภท ในเรื่องของการคมนาคมขนส่ง การสิ่งอำนวยความสะดวก การเดินทางสถานที่พักโรงแรม และที่สำคัญเรามีสถานที่ท่องเที่ยว ที่เชื่อมั่นว่าการแข่งขันกีฬานั้นจะพัฒนา เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวได้อย่างเป็นเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยได้ในในช่วงเกิดการแข่งขันซีเกมนะครับ มีชายแดนที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งสามารถเดินทางได้สะดวกทั้งทางรถทางรถยนต์ทางบกนะครับทางอากาศแล้วก็มีสนามบินนานาชาติและทางรางแล้วก็มีรถไฟที่เชื่อมโยง ได้หลากหลายนะครับ งั้นผมคิดว่าความพร้อมตรงนี้และความพร้อมด้านบุคลากร ความพร้อมของการมีประสบการณ์ในการที่เราเป็นเมืองกีฬานับตั้งแต่ปี หกสอง ต้นมานั้นเนี่ยเราได้สั่งสมประสบการณ์ของการจัดการแข่งขันกีฬามาอย่างยาวนาน งั้นการที่ได้ร่วมกับทางจังหวัดชลบุรีและกรุงเทพมหานครเพื่อจะก้าวไปเป็นเจ้าภาพหลักในการแข่งขันกีฬาซีเกมในปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นั้นไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ที่เราจะเกินความคาดหวังนะครับ
สงขลาเมืองกีฬาเราเป็นนักกีฬาเรารักกีฬาถ้ามีโอกาสนั้นสงขลาขอเป็นเจ้าภาพซีเกมสักครั้งหนึ่งในเรื่องของเอกสารในเรื่องของความพร้อมเราเตรียมไว้หมดแล้วได้ไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลนะครับ จังหวัดสงขลาเรานั้นเรามีความพร้อมในเรื่องของสนามกีฬาโดยเฉพาะสนามกีฬาตินสุรานนท์นะครับซึ่งเป็นสนามฟุตบอลที่ได้รับการรับรองจากฟีฟ่าเรามีสนามกีฬาจิตรนครของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับเรามีโรงยิมเนเซียมเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานทางด้านกีฬาเนี่ยเรามีพร้อมในเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะครับเราเป็นศูนย์กลางของภาคใต้นะครับเราเป็นศูนย์กลางคมนาคมศูนย์กลางเศรษฐกิจเรามีที่พักทั้งหาดใหญ่สงขลานี่ สามหมื่นห้าพัน กว่าห้องเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงความพร้อมแล้วเนี่ยจังหวัดสงขลาเรามีความพร้อมมากในทุกๆเรื่อง
พร้อมทั้งในด้านสนามแข่งขัน สิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงน้ำใจไมตรีของผู้คน ภาพของการออกกำลังกายในยามเย็น ตามพื้นที่เปิดโล่งต่างๆ ภายในตัวเมือง สะท้อนจิตวิญญาณแห่งความเป็นนักกีฬาออกมาได้อย่างเด่นชัด และช่วยยืนยันว่า สงขลาเมืองกีฬา ชื่อนี้ไม่ใช่ได้มาเพราะโชคช่วย
ทั่วทุกภาคเนี่ยเขาได้เป็นเจ้าภาพมาหมดแล้วนะครับแต่ภาคใต้ยังไม่มีก็รู้สึกว่าเอ๊ะทางเชียงใหม่ก็เป็นเจ้าภาพได้ทางโคราชก็เป็นเจ้าภาพได้แล้วทำไมสงขลาเราจะเป็นเจ้าภาพไม่ได้ในเมื่อเราก็มีความพร้อมนะครับบางทีเราพร้อมมากกว่าโคราชเราบางทีเราพร้อมมากกว่าเชียงใหม่ตรงนี้ก็แอบคิดอยู่นานแล้วนะครับว่าถ้ามีโอกาสนั้นสงขลาขอรับเป็นเจ้าภาพซีเกมส์สักครั้งหนึ่งนะครับ
ความสามัคคีของประชาคมชาวสงขลาตลอดจนความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องล้วนเป็นฟันเฟืองสำคัญประกอบเป็นเครื่องจักรแห่งความหวังพร้อมแสดงพลังปรารถนาว่าซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า สงขลาขอเป็นเจ้าภาพให้คนไทยภาคภูมิใจ
การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่หนึ่งก็จัดที่กรุงเทพสองพันห้าร้อยสิบตอนนั้นผมยังสิบขวบอ่ะก็คิดตั้งแต่นั้นเลยถ้าเราถ้าเราจะแข่งขันนานาชาติผมก็คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะดึงการแข่งขันซีเกมมาที่สงขลาสักครั้งหนึ่งทั้งการกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ยจะช่วยให้เศรษฐกิจไม่เฉพาะสงขลานะใกล้เคียงนี่ดีขึ้นคือคนมาสงขลาก็ไปปัตตานีได้ไปพัทลุงได้ไปตรังได้นะครับไปนครได้ไปเช้าเย็นกลับได้ทำเลที่ตั้งของจังหวัดสงขลาเนี่ยเป็นจังหวัดชายแดนทางภาคใต้แล้วก็ก็ติดกับมาเลเซียสิงคโปร์ก็ไม่ได้ห่างกันมากเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดการแข่งขันระดับนานาชาติโดยเฉพาะซีเกมจะดึงนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียจากสิงคโปร์เนี่ยให้มาในจังหวัดสงขลามากขึ้นและได้เยอะขึ้นจะทำให้เศรษฐกิจตรงนี้สถานประกอบการไม่ว่าโรงแรมร้านอาหารหรือธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยทำให้เศรษฐกิจตรงนี้ดีขึ้นนะครับทุกภาคส่วนเลย
สงขลาเต็มไปด้วยร่องรอยอารยธรรมอันทรงคุณค่าอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันงดงามและมิตรภาพของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติศาสนาซึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในสังคมแบบพหุวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ณดินแดนปลายด้ามขวานทอง ซีเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ภาคใต้จะเกิดขึ้นจริงในปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่ ขอเชิญประชาชนคนไทยติดตามอย่างใกล้ชิดในช่วงเวลาต่อจากนี้
ต้องทำเรื่องเสนอไปยังการกีฬาแห่งประเทศไทยเพื่อแจ้งความประสงค์ว่าเราพร้อมที่จะขอรับเป็นเจ้าภาพหากประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบห้า ในเรื่องของเอกสารในเรื่องของความพร้อมเราเตรียมให้หมดแล้วได้ไม่ได้ตอนนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลนะครับเราก็ทำให้ดีที่สุดส่วนรัฐบาลจะมอบหมายให้เราหรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลแต่ถ้ารัฐบาลมอบหมายเราพร้อมผมยืนยันว่าพี่น้องชาวสงขลาให้ความร่วมมือกับเราแน่นอน
ข่าวเช้า เล่าเรื่องเมืองใต้ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนา ผลิตรายการโดยกลุ่มสื่อทางไทย ชี้ทิศเสริมทางสร้างไทย เพื่อขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่ชุมชน ติดต่อโฆษณา สนับสนุนรายการโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง